สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาดูวิธีทำขนมไข่นกกระทา บอกวิธีทำแป้งด้านนอกให้กรอบ ด้านในให้กลวงนะคะ เก็บไว้นานแป้งก็ไม่ยุบ สูตรนี้อร่อยลงตัวมากค่ะ จะทำกินหรือทำขายก็ได้นะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ในวันนี้เราจะใช้เป็นมันเทศสีขาวนะคะ ก็นำไปหั่นชิ้นขนาดประมาณนี้ค่ะ ก็หั่นให้ชิ้นเล็กๆนะ เวลานำไปนึ่งจะได้เปื่อยง่าย เสร็จแล้วเราก็จะนำมันไปนึ่งค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำรอจนร้อนดีแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่มันลงไปนึ่งค่ะ ในขั้นตอนนี้แนะนำถ้าน้ำไม่ร้อนแบบนี้อย่าใส่มันลงไปนึ่งค่ะ เพราะจะทำให้มันของเราดำนะ ส่วนไฟที่ใช้ก็ใช้เป็นไฟแรงค่ะ ก็จะนึ่งอยู่ที่ สามสิบ นาที หรือในขั้นตอนนี้ให้เรานึ่งมันไปจนกว่าจะสุกดีแล้วก็เปื่อยดีค่ะ ในช่วงที่รอให้มันนึ่งครบเวลานะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของแป้งรอค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งมันมาครบเวลาแล้วนะคะ ลักษณะมันของเราก็สุกดีแล้วค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะนำส้อมมาจิ้มดูนะ ตอนนี้มันของเราก็เปื่อยดีเช่นกันค่ะ ต่อไปเราก็จะปิดแก๊สก็นำไปผสมกับแป้งที่เราเตรียมไว้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมันมาเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำส้อมมาบี้เพื่อให้ตัวมันละเอียดดีค่ะ ส่วนในขั้นตอนการบี้มันนะคะ แนะนำให้ทำตอนที่มันร้อนๆแบบนี้ เพราะจะทำให้มันของเราละเอียดง่ายค่ะ พอเรากดมันได้ลักษณะประมาณนี้เราก็จะมาใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะ จากนั้นใส่เกลือ ส่วนความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบนะคะ หรือในขั้นตอนนี้ใครจะใช้เป็นน้ำตาลอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ส่วนของน้ำตาลเราก็จะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงค่ะ จะได้เพิ่มสีให้กับขนมของเรานะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะคนผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ พอคนจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะมาใส่แป้งมันค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นแป้งมันตาแมวแดง ใครไม่มียี่ห้อนี้ก็สามารถใช้เป็นยี่ห้ออื่นได้ค่ะ ในส่วนของแป้งมันหนึ่งถุงเราก็จะใส่ลงไปหมดเลยนะคะ พอใส่ลงไปเสร็จเราก็จะคนผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ในขั้นตอนนี้ตัวมันยังมีลักษณะที่ร้อนอยู่นะคะ ยังใช้มือนวดไม่ได้ เราก็จะใช้ส้อมนะคะในการคนผสมไปเรื่อยๆ จนกว่าตัวแป้งจะเริ่มอุ่นค่ะ พอเราคนผสมแป้งจนเข้ากันดีประมาณนี้ เราก็จะมาใส่ผงฟูค่ะ การที่ใส่ผงฟูลงไปผสม ก็จะช่วยทำให้ตัวแป้งของเรามีความฟูและก็กรอบนานค่ะ พอใส่ลงไปเสร็จเราก็จะมาใส่เป็นหัวกะทิ ในขั้นตอนการใส่หัวกะทิ แนะนำให้ทยอยใส่นะคะ อย่าใส่ลงไปทีเดียว เพราะมันจะควบคุมความข้นเหลวของแป้งไม่ได้ค่ะ พอคนมาได้สักพักนะคะ ลักษณะแป้งยังแห้งอยู่นะ เราก็จะใส่หัวกะทิที่เราแบ่งไว้ลงไปให้หมดค่ะ จากนั้นเราก็จะนำส้อมคนผสมอีกเล็กน้อย เสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นมือนวดค่ะ ต่อไปเราก็จะมาใช้มือนะคะในการนวดแป้ง ส่วนในขั้นตอนนี้ถ้าลักษณะแป้งแห้งเกินไป ก็สามารถทยอยเติมหัวกะทิลงไปผสมได้ค่ะ หรือถ้าตัวแป้งแฉะเกินไป ก็สามารถทยอยเติมแป้งมันลงไปผสมได้ค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะนวดไปจนกว่าตัวแป้งจะเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งมาจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาผสมสีผสมอาหารค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นสีเหลืองไข่นะ ความเข้มของสีก็ให้เราปรับได้ตามความชอบค่ะ พอใส่สีผสมอาหารลงไปเสร็จนะคะ เราก็จะนวดผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ย้ำนะ ความเข้มอ่อนของสีให้เราปรับได้ตามความชอบค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้วนะคะ ลักษณะสีแป้งก็จะออกประมาณนี้เลยค่ะ ก็สวยกำลังดีนะ หรือใครที่ชอบอ่อนมากกว่านี้เข้มกว่านี้ก็ให้เราปรับได้ตามความชอบของตัวเองเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะให้ดูลักษณะแป้งนะ ตัวแป้งของเราก็จะปั้นง่ายประมาณนี้เลยค่ะ โอเคนะ ต่อไปเราก็จะนวดอีกรอบค่ะ แล้วก็พักแป้งไว้ ส่วนในขั้นตอนการพักแป้งนะคะ เราก็จะนำถุงพลาสติกนะคะ มาคลุมไว้แบบนี้ หรือจะใช้ภาชนะอย่างอื่นปิดไว้ก็ได้ค่ะ เพื่อกันไม่ให้ตัวแป้งโดนลม เดี๋ยวตัวแป้งจะแห้งค่ะ จากนั้นพักแป้ง สามสิบ นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งมานวดอีกรอบก่อนนะ เพื่อให้ตัวแป้งของเราได้คลายตัวค่ะ พอนวดแป้งเข้ากันดีแล้ว ต่อไปเราก็จะมาเริ่มปั้นแป้งกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก่อนที่จะปั้นแป้ง แนะนำให้โรยแป้งมันบางๆก่อนนะ เพื่อกันตัวแป้งติดถาดค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำช้อนนะคะ ก็ใช้เป็นหนึ่งช้อนชา ก็ตักแป้งขึ้นมานะ แล้วก็นำมาคลึงให้เป็นลักษณะวงกลมค่ะ ส่วนในขั้นตอนการปั้นแป้งนะคะ ก็ปั้นให้เป็นลักษณะทรงกลม ก็อย่าให้ตัวแป้งแตกนะ ส่วนใครที่ทำทานเองนะคะ ไม่มีช้อนชาแบบนี้ ก็แนะนำให้ใช้วิธีการกะเอาก็ได้ค่ะ ส่วนใครที่จะทำขายนะ แนะนำให้ใช้เป็นช้อนแบบนี้จะดีค่ะ เพราะจะได้มีขนาดที่เท่ากัน ส่วนวิธีการปั้นแป้งก็ไม่ยากค่ะ ให้เรานำช้อนนะคะ ตักแป้งให้ได้ขนาดประมาณช้อนชานะ แล้วก็นำมาปั้นให้เป็นลักษณะทรงกลม เสร็จแล้วก็คลึงเล็กน้อยค่ะ ในขั้นตอนนี้ย้ำเลยนะคะ อย่าให้หน้าแป้งแตกเด็ดขาด เพราะตอนที่เรานำแป้งไปทอดตัวแป้งจะไม่สวยนะ ดังนั้นก็ควรที่จะให้ตัวแป้งเรียบเนียนดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปั้นแป้งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดประมาณนี้เลย ส่วนขนาดของแป้งก็ให้ปั้นได้ตามความชอบเลยนะคะ ส่วนของเราก็จะเอาขนาดประมาณนี้นะ ใครที่ชอบขนาดใหญ่หรือเล็กกว่านี้ก็ให้ปั้นได้ตามความชอบค่ะ ปั้นแป้งเสร็จเราก็จะมาเตรียมในส่วนของน้ำมันสำหรับทอดแป้งกันค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นน้ำมันปาล์มอยู่ที่หนึ่งลิตรนะคะ ใส่ลงไปเสร็จก็จะเปิดไฟใช้เป็นไฟแรงก่อนนะ พอน้ำมันร้อนได้ที่ค่อยปรับมาใช้เป็นไฟอ่อนค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่เป็นใบเตยลงไปด้วย จะได้ช่วยเพิ่มความหอมค่ะ เสร็จแล้วก็รอจนกว่าน้ำมันจะร้อนค่ะ พอเราตั้งน้ำมันมาจนร้อนขึ้นมาแบบนี้แล้ว ต่อไปเราก็จะตักใบเตยออกก่อนค่ะ ในขั้นตอนนี้แนะนำไม่ต้องให้น้ำมันร้อนเกินไปนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่ประมาณนี้เราก็จะปรับไฟมาใช้เป็นไฟอ่อนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปรับไฟมาใช้เป็นไฟอ่อนสุดแล้วนะคะ การที่เราจะนำแป้งลงไปทอด เราจะต้องปรับไฟมาใช้เป็นไฟอ่อนเท่านั้นค่ะ แป้งของเราจะได้สุกทั้งข้างนอกและก็ข้างใน เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่ตัวแป้งนะคะ ลงไปทอด ก็ให้เราทยอยใส่ลงไปแบบนี้นะคะ อย่าใส่ลงไปทีเดียวนะ เดี๋ยวจะทำให้ก้อนแป้งติดกันค่ะ พอใส่แป้งลงไปเต็มกระทะแบบนี้แล้วก็อย่าเพิ่งคนนะคะ รอให้แป้งเซตตัวก่อนค่ะ พอแป้งเซตตัวดีเราก็จะคนแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการแยกตัวแป้งไม่ให้ติดกันค่ะ และในระหว่างที่เราคนตัวแป้งนะคะ ถ้าสังเกตว่าตัวแป้งติดกันก็ให้แยกตัวแป้งออกจากกันด้วยนะ พอเราแยกชิ้นแป้งหลุดออกจากกันดีแล้วนะคะ ตัวแป้งก็เซตตัวดีแล้ว เราก็จะใช้วิธีการคลึงแล้วก็กดแป้งแบบนี้ค่ะ และในขั้นตอนนี้ขอย้ำเลยนะคะ จะต้องใช้เป็นไฟอ่อนเท่านั้นในการทอด เพราะการที่เราทอดแบบนี้จะต้องให้แป้งสุกทั้งข้างนอกและก็ข้างในค่ะ และในขั้นตอนการกดคลึงแป้งนะคะ ก็แนะนำนะ ให้ใช้กระชอนนะคะ ในการกดแล้วก็กระแทกแบบนี้นะคะ เพื่อให้ตัวน้ำมันได้เข้าไปในข้างในแป้ง แล้วก็จะช่วยทำให้แป้งของเรามีลักษณะที่กลวงค่ะ ส่วนในขั้นตอนการคลึงแป้งนะคะ ก็ให้เราคลึงบ้างพักบ้างค่ะ แป้งของเราจะได้ฟูตัวดีนะ ส่วนในขั้นตอนการทอดนะคะ เราก็จะใช้ไฟอ่อนแบบนี้ทอดไปเรื่อยๆ จนกว่าแป้งของเราจะสุกเหลืองดีได้สีตามต้องการค่ะ พอทอดแป้งมาจนสุกเหลืองได้ที่ได้สีตามต้องการแล้วก็ให้เราปรับมาใช้เป็นไฟแรงค่ะ การที่เราปรับใช้ไฟแรงก็จะช่วยทำให้แป้งของเราไม่อมน้ำมันนะคะ ที่สำคัญตัวแป้งด้านนอกก็จะกรอบ ด้านในก็จะกลวงมากค่ะ เพราะการที่เราปรับมาใช้ไฟแรงนะคะ ก็จะช่วยทำให้น้ำมันที่อยู่ในตัวแป้งได้ดันตัวออกมาค่ะ ที่สำคัญเลย หน้าแป้งของเราก็จะมีความกรอบ เพราะว่าเราใช้เป็นไฟแรงค่ะ เวลาพักไว้นานก็จะไม่ยุบนะ พอตักแป้งขึ้นไปหมดแล้วนะคะ ก็ให้เราปรับมาใช้เป็นไฟอ่อนนะ ก็ใช้เป็นไฟอ่อนสุดเลยค่ะ เพราะในขั้นตอนนี้น้ำมันยังมีลักษณะที่ร้อนอยู่นะ เราก็จะปรับไฟลงค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราทยอยใส่แป้งลงไปทอดเหมือนเดิมนะคะ ส่วนในขั้นตอนการทอดรอบแรก ก็ให้เราใช้เป็นไฟอ่อนสุดนะ พอเราทอดมาได้สักพัก ตัวแป้งของเรามีลักษณะที่สีเข้มขึ้น ก็ให้เราปรับมาใช้เป็นไฟแรงค่ะ เพื่อจะได้ไล่น้ำมัน ก็จะทำให้แป้งของเราไม่อมน้ำมันค่ะ ส่วนในขั้นตอนการทอดนะคะ เราก็จะทอดไปจนกว่าแป้งจะหมดค่อยมาดูกันค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีทำขนมไข่นกกระทาจากมันเทศ สูตรนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ ส่วนวิธีการทำเราก็ได้อธิบายอย่างละเอียดในคลิปแล้วนะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูค่ะ ถ้าทำตามคำแนะนำที่เราบอกไปนะคะ ก็จะทำให้แป้งด้านนอกมีความกรอบ ด้านในก็กลวงค่ะ และสูตรนี้ก็สามารถทำกินทำขายสร้างอาชีพได้จริงนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ